ก็กราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมเปสอย่างเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้นะครับ แต้มเราเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ กว่าเท่านั้นนะครับ จะขึ้นดีวิชั่นหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้
Oh my god.
โอ้โหเรามาเข้าดูอันดับดูดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยก็มีเยอะนะ แต่ว่าเราอยู่อันดับที่หนึ่ง สี่หมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับ อื้อหือ นี่นะครับ อันดับที่ผมอยู่นะครับ เอ็ม บี เค หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ นี่แรงแต้มผม หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า นะครับ ก็เกมนี้เนี่ยเราจะมาขึ้น ดี หนึ่ง กันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเราจะร่วงหรือจะรอดนะครับผม เออ มาก่อนอื่นเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยชนะมา สามสิบ แพ้ สิบสี่ แล้วก็เสมอ เจ็ด นะครับ ก็เล่นประมาณ ห้าสิบ ตาได้มั้งครับ กว่าจะขึ้น ดี หนึ่ง ก็ถือว่าใช้เวลาเกือบ สาม วันได้ โอ้โห เราสุ่มเจอพอดีเลย อ้าว แล้วเจอเป็นแมนยูนะครับ ดิวิชั่นสอง เหมือนกันด้วยนะครับ อื้อหือ ไม่รู้ว่าจะตึงหรือไม่ตึงเนี่ยต้องไปลุ้นอีกทีนะครับ ก็ทีมเราก็เอาเล่นแบบสไตล์เดิมๆดีกว่าผมว่า ถ้าเปลี่ยนไปนี่อาจจะไม่เหมาะ มาดูฝั่งตรงข้ามกัน อือหือ กองกลาง ดี เอ็ม เอฟ เป็นคานาวาโร่นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ คานาวาโร่อะไร คาซิมิโร่ เออ แล้วก็บูโน เอ่อ บูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ แล้วก็เป็นของฝั่งทางด้านกูตีนะครับ อืม แล้วก็เป็น เอ่อ อือหือ เอาเออร์วินมาเล่นฝั่งขวา แบบนี้จะรอดไหมครับ ต้องไปลุ้นกันเลย อืม มา
対マンチェスターユナイテッド、
ดูในเกมกันดีกว่าทุกคน
こちらをご覧いただきます。
เริ่มเคลียร์เลยครับเรา ฝั่งเราเริ่มครับ
このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。
อันโตนาส่งให้กับลุงลุม ลุงลุมไปที่เฮอร์เนสเฮอร์เนสจ่ายให้เออร์
どうぞよろしくお願いいたします。
よろしくお願いします。
วิน เฮอร์เนส อือ ไม่ได้เสียงสั้นเกิน อาจยังติดเฮอร์เนสอยู่เอ้ยยังติด
まず前半見ていきましょ
เออร์วินอยู่ <laughs> โอ้ย
う。紹介です。
พูดผิดแล้วตอนนี้
向かって左のエンドから攻めるのが
ตื่นเต้นไง
スポルティング。
จะขึ้นดีหนึ่งแล้ว
反対側、右のエンドからがマンチェスターユナイテッ
มาเขาโยนมายังติด เอาเอาเอาอื้อหือ ทำอะไรเอาเฮอร์เนสยังได้อยู่ทุกคน
ドとなります。
ลุงลุม
ヘーネスからルンベリー。
ลุงลุมดึงมาให้ อื้อหือ ยังไม่ได้ทุกคน เข้าไวมาก ฝั่งตรงข้ามเรา ทีมเมสซี่ครับ ดึงบอลแล้วก็แทงออกมาด้านขวาบน
ワイドに展開します。
แล้วก็โยนมาลูกนี้เขาจะเปิดหรือไม่
裏へ届くか。
แล้วก็เปิดจริงๆทุกคน
クロス。
มงได้ไหม อือหือเอาเอาเอา
フェルナンデス。
เกือบแล้ว
鋭い反応を見せました。
แล้วเราฝั่งเราโยนขึ้นไปข้างหน้า
今のは決められてもおかしくないでしょうね。
ไอ้ที่คันตัวหน้า อื้อหือ
ファイン
セーブですよね。
กลางนี่ด
相手の素早いカウンターでしたが、なんとかしのぎました。
ีชิบหายเลยคาซิมิโร่ทุกคน ลองกับ วิเอร่าเลยนะคาซิมิโร่เนี่ยอืมแล้วเขาแทงมายังติดเฮอร์เนสอยู่เฮอร์เนสดึงบอล
やはり相手はカウンター得意ですからね。不用意にボールを奪われると。
入られた。
อือแล้วยิงเร็วอือชดชันทุกคน
ノアクリアてここはクリア、落ち着いて対応します。
เกือบแล้วไงเราเกือบตายแล้ว ไปที่โรเบโตบาโจให้เฮอร์เนส
スルーパスを出す。
ไม่ผ่านทุกคนเขายังติดอยู่ดี
スポルティングはまだシュート数はゼロというこの前半です。
เขาเล่น บอลแบบโยนไกลนะคนนะไม่เล่นใกล้เลยอือ
スペースを狙う。
เออเอายังหลุดอยู่เฮอร์เนสไปแล้วจังหวะนี้เฮอร์เนสส่งมาให้คันโตนาคันโตนาอือ
飛び出した。アウィンからヘーネス。ヘーネスからカントナ。
fake shot ไม่ติดทุกคน
ロベルト・カルロス、奪いに行きます。
แต่กองหลังเขาเข้าไวมากชิบหายเลย
さあカウンターを仕掛けます。
ก็โยนขึ้นไป
メッシ、右サイドを上がっていきます。
การแมสซี่ แมสซี่แมสซี่
裏を狙う。
ดึงแล้วหลอกส่ง
メッシからグティ。
ส่ง แล้วจะโยนไหมลูกนี้แล้วโยนเปิดมาอือหื
アーウィン。お、アーウィン上げる。なんと止めた。
อ
こぼれた。
เกือบตาย
ここはシンプルにクリア。
จังหวะนี้โดนครับครึ่งแรกก็โดนเขายิงยับแล้ว อือหือทุกคนเกินไปแล้วตอนนี้ ผมที่โรเบโตบาโจ
ベースを使う。
ไปที่ลุงลุม
ロベルト・バッジョからルンメニゲ。
ลุงลุมไปแล้ววิ่งติดสปีดไม่ดึงกลับมาเห็นกับซอน
抜けてくる。どうだ。ただその踏んで
ซอนลองปั่นดูเอ้า
シュート。
แล้วยิงพลาดทุกคน
スルーパスからのチャンスでしたが、これは決まりませんでした。
รีบเกินไงกลัวไม่ได้ยิง
いや、シュートの前のパスなんですけどね。
เขาโยนขึ้นมาฮะยังติดอยู่แม็กซี่
ディフェンダーにとって嫌な位置にボールを落とすクレバーなプレーだったと思いますね。
แล้วก็ส่งมาให้กับ กลาง บูโน่บูโน่ไปครับเปิดออกมา
マンチェスターユナイテッド、なんとか相手カウンターをしのいだというシーンです。
ยังติดอยู่ทุกคนบูโน่ไปแทงมาลูกนี้ไม่ล้ำใช่ไหมยังเปิดอยู่เอาเปิดเข้ามา
攻守の切り替えが遅れてしまうと、こういう危ないシーンを作られてしまいますよね。
นิดนึงทุกคนโรเบโตบาโจมาที่เฮอร์เนส
向こうはカウンター得意なので、やはり狙ってる部分もあるんでしょうし、
เห็นกับซอน คันโตน่าลุงลุมลุงลุมไปแล้วหลุดลูกนี้ลุงลุม
ボールを奪われた時の守備の意識をもう少し高く持っておきたいですね。
แล้วดึงกลับมาลุงลุมยิงไกลลูกนี้ยังไม่เข้าทุกคนนิดเดียวโอ้โห
まだある。
なんとかカウンターを回避したというシーンでしたね。
แล้วเป็นลูกออกหลังแล้วลูกอ่าเตะมุมนะครับทุกคนเป็นฝั่งของเราเป็น
ですから、常に仕掛けるタイミングを狙ってますよね。
เออวินนะครับทุกคนที่จะได้โยนจังหวะนี้
トランジションが遅れてしまうと、ピンチを招いてしまうので、危ないスペースが
ได้โยนเข้าไป
埋められるよ。
ผู้รักษาประตูเป็นลุงลุม
ルンメニゲ。このヘッド、
ยังไม่ได้ทุกคน ยังอยู่ที่สกอร์หนึ่งเอ่อศูนย์ศูนย์อยู่นะครับทุกคน
報われませんでした。
เอาโยนขึ้นมา แล้วก็ยังเป็นดึงกลับขึ้นหลังคันโตน่างึกงึกไม่เอาบอลนะครับ
ロベルト・カルロス。スコアこそまだゼロ対ゼロなんですが、前半ここまで両チームとも見どころの多い展開です。
บูโน่อ่ายังติด อ่า โรเบโตคาร์ลอสโรเบโตคาร์ลอสเอายังไม่ออกอีกอ่ายังติดอยู่
前半からどちらも積極的ですよね。お互いに相手にゴールを終わらせないという
เป็นไว้ ก็ส่งมายังติดโรเบโตคาร์ลอสอยู่เหมือนเดิม
上手なゲームですよね。
กลับมาที่เฮอร์เนสเฮอร์เนสเห็นลุงลุมไปแล้วลุงลุมดึงเข้ามาอืม
ロングボールで展開。スポルティング、カウンターを仕掛けます。
ซอนอ่ายังได้อยู่ก็ยังติดเหมือนเดิมทุกคนแต่จ่ายว่าไม่ดีนะเหมือนรีบไปหน่อยนะเออ มาที่อาร์ลอสครับอาร์ลอสดึงมา
ロベルト・カルロス。
อาร์ลอสแล้วก็จ่ายมาแทงอืมแล้วก็หมดครึ่งแรกนะครับ
そして今、前半終了の笛が吹かれました。
ก็สกอร์ยังเสมอกันอยู่นะครับที่ศูนย์ต่อศูนย์นะครับอืม
前半ゼロ対ゼロ。さあ、まずは最初のよんじゅうごふんを終えました。
แล้วก็ผมว่าน่าจะเปลี่ยนเป็นสตอยคอฟกับคันโตน่าดีกว่ารู้สึก
スポルティングとしては終盤にかけて非常に攻勢をかけてましたよね。
มันจะช้าไปหน่อย
ね。
スポルティング対マンチェスターユナイテッド。
มาครับเสียครึ่งหลังกัน
両チームソアレスで折り返します。
ยังติดอยู่
セカンドハーフ、
อ้าว
ゲームはスタートしています。
จ่ายมาสตอยคอปไปแล้วลูกนี้สตอยคอปไป
両チームスコアレスで終わった前半、後半の動きはあるのでしょうか。
ความเร็วใช้ไปและดึงเข้ามาให้กับลุงลุมลุงลุมเห็นซอนซอนให้กับเฮอร์นี่อืมยังติดอยู่ทุกคนยังไม่ผ่านนะครับ
グーティーから右へ。
ก็ยังดึงมาอยู่ที่แมสซี่
さあ、カウンターだ。
แมสซี่ดึงไปเลี้ยงไป
スポルティングはこのハーフタイムで選手交代を行ったようです。
จ่ายไปให้ที่แมสซี่และลากยาวไปจังหวะนี้
はい。
บาเลซี่ดักได้สวยครับทุกคนบาเลซี่โยนมา
ハーフタイムの交代回数を使うことで、後半のカードの切り方も選択肢が出ますからね。
ยังไม่ผ่านทุกคนยังติดอยู่เหมือนเดิม
ポジションの変更も注目したいですよね。
อือหือทีมเขาแบบเล่นบอลต่อบอลดีมากนะครับ
裏のスペースを狙う。
ไปที่แมสซี่ครับทำเกมออกที่ด้านข้างแมสซี่ดึงมา
仕掛けるタイミングを測る。
ยังติดอยู่เหมือนเดิมแมสซี่ดึงไป
メッシ、マッチアップのシーン。
หลอกมาจะเลี้ยงปั่นหรือเปล่าจ่ายเขาเข้าไปกลางที่บรูโน่บรูโน่ยิงไกลลูกนี้อือหือนิดเดียวคนนิดเดียว
ブルーノ・フェルナンデス。シュート。チャンスのシーンでした。
まあ、こういうチャレンジはいいですよね。
ฝั่งตรงข้ามของเรา
どんどん打ってってほしいですね。
โยนขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับทุกคนเป็นลุงลุม ลุงลุมยังไม่ได้ทุกคนอาจจะติดเฮอร์เนสอยู่และเห็นลุงลุมวิ่งลูกนี้ไปแล้วลุงลุมลุงลุมไปแล้วว่ายังไงยกขึ้นไหมลุงลุมดึงก่อนอือแล้วไม่ทันทุกคนเข้าไวมากเลย
狙いのスルーパス。抜けた。自分で行く。縦へ送る。
ยังดักได้ไหมไม่ได้ทุกคน
ゴール前ちょっと混戦状態でしたかね。
อาจยังติดที่แมสซี่แมสซี่ดึงไปแล้วก็เห็นมาส่งให้ปีกซ้ายไปที่แมสซี่แมส
シュートコースがなかったんじゃないでしょうかね。
スルーパスを出す。
ซี่แมสซี่ว่ายังไงอ่ายังติดโรเบโตบัจโจครับยังดึงได้อ่ายังติดอยู่เออร์วินโรเบโตบัจโจไปที่เออร์วินตอนนี้
ゼロ対ゼロで迎えたこの時間帯、スコアが動くことがあれば試合の行方を大きく左右する大事な先制点となるでしょう。
เออร์วินไปเห็นเฮอร์เนสเฮอร์เนสเห็นลุงลุมจังหวะนี้ไปแล้วติด speed ความเร็วแล้วดึงลองมาแล้วก็ยิงปั่นลูกนี้ยังติดอยู่ทุกคน
ゾマーナセーブ、
เป็นสตอยครับจะโยนเข้ามาข้างในสอนป่งลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยทุกคนและกินขาดเลย
こぼれます。カット、止めスポルティング。
มงอีกแล้วตีซอน
頭で流し込んだ見事な一発。
เราขึ้นนำอยู่ที่หนึ่ง
パスも良かったですけどね。
ศูนย์นะครับตอนนี้สกอร์
しっかり頭で合わせた
นาทีที่หกสิบเจ็ดยิงได้
いいゴールですよね。
ไปที่บิวไอเบนไว้ยังดักได้อยู่ทุกคนแล้วก็ยังโยนไปที่มุมซ้าย
先制いち対ゼロです。
แล้วก็โยนออกมา
先制できたので、ここからのゲームプランですよね。
เป็นของบูโน่นะครับ
はい。
もう一点いくのか、無理しないのか、
ดึงดึงบอลอยู่ดึงล็อกเลี้ยง
悩む時間帯でもありますよね。
หาตัวผู้เล่นว่างครับที่จะส่ง
確かにそうですね。
แล้วก็ทีมผมก็ไม่กล้าเข้าอือหือ
ブルーノ・フェルナンデスからクバラツヘリア。
แล้วก็โยนมา ไปที่วาเลซี่ยังดักได้อยู่สตอยคอป
危ないシーンでしたが、クリアの対応。
ซอน ซอนเห็นเฮอร์เนสเฮอร์เนสไปแล้วเฮอร์เนสวิ่งส่งให้ซอน
マンチェスターユナイテッドとしては、この形を続けていきたいですよね。
ซอนเห็นลุงลุม ลุงลุมอือหือ
いい攻撃できてますからね。
แล้วก็ยังไม่ผ่านทุกคนยังติดเหมือนเดิม
そうですね、流れをつかみたいところです。
อัลเบโตบัจโจยังไม่ได้ทุกคนยังเข้าบอลไม่ได้อยู่ตอนนี้
ブルーノ・フェルナンデス。
ก็เขาน่าจะจ่ายออกไปปีกซ้ายหรือเปล่ายังไม่จ่ายดึงเข้ามากลางด้านใน เห็นแมสซี่ครับที่เล่นบอลตอนนี้
アウ。
และจะส่งให้แมสซี่ไหมยังไม่ส่งยังจ่ายเข้าไปกลางอือหือ
グーティーへ。
แต่ทีมเขาพยายามต่อบอลครับทำเกมไวเลยตอนนี้ก็เป็นช่วงนาทีที่แปดสิบแล้วเอาจะติดแมสซี่
グーティー。ここでマッチアップ。スルーパスを狙う。
ไปที่ซอน
マンチェスターユナイテッドとしては、まだ時間ありますからね。
ลุงลุม ยังไม่ผ่านทุกคน กองหลังดีมาก
形は作れてるので、なんとかいってん
ยังเปิดมาอยู่เอายังติดเออร์วินเออร์วินให้ลุงลุมลุงลุมเห็นซอน
差し上げたいですよね。
トニー・アダムズ、このボールに触ります。
ทันไหม ยังไม่ทันเหมือนเดิมอ้าวยังติดเฮอร์เนสแล้วก็ส่งให้ซอน
うーん、時間ないんで前へ前へ行きたいところなんですけどもね。
จังหวะวิ่งแบบย้อนบอล ก็เลยทำให้ช้าไปหน่อยอือหื
スポルティングとしてはこのまま終わりたいでしょうね。
ไม่ผ่านทุกคน แล้วติดอยู่ที่คาร์ลอสคาร์ลอสดึงมา
そうですね。
ติดสตอยคอฟสตอยคอฟแทงมาให้ซอนเฮมิน
タイムアップまで集中したいでしょうね。このまま勝ちを奪いたいところです。
โอ้โหและจ่ายไวไปหน่อยทุกคนพลาดเลยจังหวะนี้น่าจะปั่นเข้าซ้ายปั่นเมื่อกี้น่าจะโอเคกว่านะ
グティ。
ここからカウンター早いですよ。
อืมไปแล้วทำเกม
ここも堅い守りでボールを奪います。
รับ อืม ดีครับดี ตอนนี้ดักได้มาที่ลุงลุมลุงลุมก็จบไปที่เรียบร้อยครับทุกคน
ここで笛です。いち対ゼロ。
เราก็ ขึ้นนำอยู่ที่หนึ่งศูนย์สุดจัดครับทุกคน
スポルティンいってんを争う好ゲーム。クリーンシートで試合を制しました。
เอามาดูว่าดีหนึ่งเราเนี่ย
ストイチコフ、今日のマン・オブ・ザ・マッチはやはり彼でしょう。
จะขึ้นแล้วจะเป็นโล่แดงหรือเปล่านะทุกคนนะ
素晴らしいプレーを見せてくれました。
ก็ใจบันๆอยู่กลัวแพ้มากกว่านะครับเออ
北澤さん、本日のゲーム。
มา นี่ก็แต้มที่หนึ่งพันแปดร้อยสิบสองแต้มนะครับตอนนี้บวกมาสิบห้านะ ไหนเรามาดูดีหนึ่งกันดีกว่าว่าเป็นยังไง นี่ทุกคนเราขึ้นดิวิชั่นหนึ่งแล้ว อือหือ ของรางวัลก็เงินสองหมื่นแล้วก็ที่อัพนักเตะนะครับหนึ่งหมื่น ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้พี่ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเจอกันคลิปหน้าพี่ไปแล้วบ๊ายบาย